เฮ้ยร้อนจังเลย ไปว่ายน้ำดีกว่า อ๋ออะไรอ่ะ
Hmm.
ขยะเต็มเลย ทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว งั้นมาเปลี่ยนขยะให้เป็นของอย่างอื่นกัน เราจะตัดถ้วยกระดาษครึ่งหนึ่ง ตัดออกมาแบบนี้เลย แล้วก็พับไว้ด้านใน และนี่ก็จะกลายเป็นหมวกแสนสวย นี่จะหมวกอะ
Thank you.
ทีนี้เธอก็ไม่ต้องกลัวร้อนแล้ว
Mm-hmm.
ไงจ้าอยากดื่มน้ำมะชอนี่ใช้แก้วอีกแล้วเหรอ รู้ไหมว่าขยะเกลื่อนโลกแล้วอ๋องั้นเหรอ งั้นเราก็ต้องทิ้งในถังขยะรีไซเคิลนะสิ มาเชียสกันจ้าต่อจากนี้ฉันจะใช้แต่แก้วที่สามารถนำมาใช้ได้ใหม่ เมย่า โจ สแมนตา แล้วก็ริก มาที่นี่ทำไมอย่างนั้นเหรอ ก็เราอยากจะไปสำรวจที่ดาวอังคารไง งั้นมาเริ่มกันเลย ฉันว่าของของเราเยอะแล้วนะ มาเร็วเข้าเร็ว 1 2 3สุดยอดเลย <laughs> สูงจัง วาดวงกลม แล้วก็เจาะรูเลย จากนั้นก็ตัดกระดาษแบบนี้ ทำฐานจากลวดหนา ว้าว มีทั้งหน้าต่างแล้วก็ประตู แล้วก็ต่อบันไดเข้าแบบเนี้ย ข้างในก็จะมีปุ่มบังคับ วัสดุทุกอย่างทำมาจากของดี ไปท่องโลกและอวกาศกันเลย ปะเราจะปล่อยกระสวยจรวดแล้วนะ ทุกๆคนสามารถเข้าไปได้เลย เอาแล้วนะ ว้าว วิวสวยจัง ลีอาชอบวิชาวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นวิชาเคมีวิชาฟิสิกส์เธอก็ชอบทั้งหมดเลย ตารางธาตุแบบนี้ชอบจังเลย เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนโลกได้ งั้นมาทดลองงานดีกว่า เราจะหยอดสารนี้ ว้าว หอนี่ฉันทำอะไรลงไปแล้วเนี่ย งั้นลองอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน ขอกล้องโทรทัศน์ให้ใหญ่ขึ้นได้ไหม ทีนี้เราจะเปลี่ยนกระป๋องนี้ให้กลายเป็นกล้องโทรทัศน์ ทาให้เป็นสีขาวเลย ใช้แกนกระดาษด้วยนะ ทาสีเงินเลย ว้าวสวยจัง จากนั้นก็เสียบเข้าไป และขวดสบู่ก็จะกลายเป็นส่วนประกอบ โอ้โหดูพลังซูมสิเยอะจุงเบย เราจะใช้แว่นขยายอันเนี้ย ติดส่วนท้ายเลย เจ้าท่อเนี้ยสามารถใช้ได้หลายอย่างเลยนะแต่ว่าวันเนี้ยเราจะมาทำฐานของเจ้ากล้องจุลทรรศน์ ติดล้อได้เลย แล้วก็ติดกระดาษโฟมนะ จากนั้นก็ใส่แผงควบคุม อีกไม่นานเราจะได้เห็นดวงดาวแล้วล่ะ ว้าว ว้าวสวยจังเลยทางช้างเผือกขนาดจักรวาลอันไกลโพ้นนะเนี่ย นั่นใครอะ ฮะมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า ไงจ๊ะทุกคน วันนี้อยากจะมาเซอร์ไพรส์จังเลย รับรองเซอร์ไพรส์แน่ๆนี่ไงชุดแรก ไม่ชุดนี้น่าเบื่อ งั้นเราจะมาทำเฟรนช์ฟรายส์ ล้างมันฝรั่งเลย ปอกเปลือก แล้วก็ slice น่ากินอ่ะ ทีนี้ก็ทอดได้เลย อย่าลืมจุดไฟนะมันจะได้อร่อยไง ว้าวเฟรนช์ฟรายพวกนี้น่าอร่อย ไงจ๊ะฉันมีไอเดียแล้วล่ะเราลองมาทำชุดมา เราจะเย็บมันฝรั่งเลย และกล่องกระดาษเนี้ยก็จะกลายเป็น top ใช้โลโก้ด้วยนะ ว้าว <laughs> กระโปรงมันฝรั่งเจ๋งจังเลย ลิซซี่เธอมีชุดที่สวยสง่าจริงๆจ้ะ ชุดเฟรนช์ฟรายจ้า <laughs> สวยใช่ไหมทุกคน ว้าวมีคนดูเยอะจังเลย งั้นออกไปข้างนอกดีกว่า เหมือนจะมีน้องหมาสนใจแล้วสิ โอเคอันเดียวนะ อย่าทำอะไรชุดฉันล่ะ
Hello.
ว้าวฉันไม่เคยเห็นอะไรปังขนาดนี้มาก่อนเลย ฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์เกี่ยวกับอาหารแล้วก็แฟชั่นเนี่ย ขอถ่ายเซลฟี่ก่อนจะมีคนขโมยกินนะคะ <laughs> เราจะระบายสีดำเลย และเจ้านี่ก็คือแผ่นไซโลโฟม เราจะติดเสาก่อน แล้วก็ติดผนัง ใส่พื้นเลย ข้างๆเราก็จะติดกระดาษโฟม และเราจะใช้ฝาขวดนม ส่วนหลอดก็จะกลายเป็นเสาไมโครโฟน เอาที่ไหนดีนะ จากนั้นก็ติดไมโครโฟนเลย แล้วก็ติดที่บังลม พร้อมร้องเพลงหรือยังอแมนดาวันนี้มาทำงานกับโปรดิวเซอร์ชื่อดัง
Hello.
มาอัดกันเลยไหมจ๊ะ อยากจะอัดเพลงไหนก่อน โสดเมื่อ30ค่ะ โชว์อแมนดาเสียงไม่ค่อยดีเลย โอ้ไม่ เสียงของฉันหายไป แย่แล้ว เกิดอะไรขึ้นคะ ไม่เป็นไร แม้เสียงของเธอจะแหบ แต่ฉันทำให้เพลงนี้เพราะได้นะ โอ้ <laughs> ยินดีด้วยนะ Amazing สุดๆเลย ทีมของเราเนี่ยชนะเลิศจริงๆ ว้าว กล่องไม้ขีดเยอะจังเลย งั้นมาทำตู้เสื้อผ้ามา เอามาต่อกันแล้วก็ระบายสี แล้วก็ติดกระดาษโฟมเลย แล้วก็ติดทับด้วยกระดาษลายไม้ และตรงนี้ก็จะมีที่จับเต็มไปหมดเลย อะไรอะไรก็ใส่เข้าไปได้นะ นี่เธอว่าเข้ามาในนี้ไม่น่ากลัวจริงเหรอ เอานะ สมบัติน่าจะอยู่แถวนี้แหละ งั้นเปิดดูตรงนั้นสิ ไม่เห็นมีอะไรเลย เธอเห็นอะไรหรือเปล่า ไม่ ฉันก็เหมือนกัน
แบ้
ผี
ถ้าอยากจะได้สมบัติละก็ทำตามที่ฉันบอกสิไม่งั้นเธอจะถูกขังอยู่ที่นี่ตลอดไป
เอาไว้ไหนดี ว่างเปล่า งั้นตาฉันนะ ไม่มีอะไรเลย
Oh no.
ครั้งสุดท้ายแล้วนะ งั้นก็เปิดพร้อมกันเลย เย้ <laughs> เราเจอสมบัติจนได้
ยินดีด้วยนะทีนี้ฉันก็เป็นอิสระ
ว้าวเราปล่อยคุณผีให้เป็นอิสระเฉยเลย อเล็กซ์ นายนั่งอยู่บ้านอีกแล้วนะ
ก็แล้วไงฉันชอบดูหนังแล้วก็กินพิซซ่า
Oh yeah.
อะไรมีอะไร นี่อเล็กซ์ไปดูหนังเรื่องใหม่กันมาไปเร็วเข้าออกมาจากบ้านได้แล้ว อะไรกันล่ะอยู่บ้านน่ะมันผิดตรงไหนกันน่ะ ถึงแม้ว่าโซฟาเนี่ยมันจะเก่าแล้วก็แข็งมากเยอะ
ปิ๊ง นี่คือป๊อปคอร์นสูตรเด็ดที่ขายดีที่สุดในลาลาทาว อร่อย ตัดออกเลยนะ และแผ่นฟองน้ำหนาเนี่ยก็จะกลายเป็นที่นั่ง ติดแผ่นกระดาษไว้ด้านล่างเลย แล้วก็ติดผ้าสีทอง ว้าว perfect สุดๆ จากนั้นก็ติดพนักพิงด้วยผ้าสีทอง แล้วก็ติดแผ่นโฟมสีแดงเลย ทำที่วางแขนจาก styrofoam แล้วใส่หมอน ใส่ของกินแล้วก็เครื่องดื่มได้เลย ได้เวลาดูหนังแล้วล่ะ
นี่นายไม่ยอมออกไปข้างนอกงั้นเหรองั้นเรามานั่งดูหนังกับนายก็ได้ ว้าวเจ๋งไปเลยเป็นของขวัญที่เข้าท่ามาก
ทีนี้ทุกคนก็ได้นั่งดูหนังด้วยกันแล้ว
<laughs> วันนี้สนุกแน่เลย
แมรี่ได้เวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดูสวยขึ้นแล้ว เราจะมา reuse กัน จากนั้นก็ติดเข็มขัด ติดไปทีละชั้นนะ สวยจังเลย แล้วก็เย็บติดกัน ใส่ด้าน top แล้วก็แขนเสื้อ ว้าว รองเท้าจากจุกไว้เก่าสวยมาก นี่เธอเราจะกินอะไรดี เอ้านั่นเขากำลังประท้วงอะไรกันอยู่เหรอ นั่นสิ งั้นไปคุยกับเขามา
Mm-hmm.
คุณทำอะไรอยู่
คือฉันอยากจะช่วยโลกนี้ให้ปราศจากขยะพวกนี้ไง
อ๋อเจ๋งเลย ฉันเป็นดีไซเนอร์ ขอของพวกนี้ไปใช้ได้ไหม
อ๋อได้
งั้นขอพวกนี้นะ แล้วเจอกันนะจ๊ะ
Okay.
อ๋อเธอจะมากี่โมงกันนะ
อ๋อเธอมาแล้ว โทษทีที่มาช้า คือฉันไปตัดชุดใหม่มา
เธอดูสวยจังเลย ฉันไม่รู้มาก่อนว่าสามารถทำชุดจากพลาสติกได้
Thank you.
น้ำมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
อุ้ยซุ่มซ่ามจังเลยโทษทีนะ
เอาไม่เป็นไร ชุดฉันน่ะ waterproof อยู่แล้วล่ะ
เอ๊ะฉันว่าฉันเคยเห็นตัวอะไรแดงๆนะ
<laughs> รู้ตัวหรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์นะว่าชิกกี้น่ะโผล่มากี่ตอน <laughs> ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะ <laughs>